การติดตามตรวจสอบ ประเมินและนิเทศผลการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2566 รวมถึงการนิเทศ ติดตามผลการใช้หลักสูตร ประเมินหลักสูตร ในการจัดกิจกรรมการสอนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ Active Learning การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ปีการศึกษาละ 1 เรื่อง และได้นิเทศติดตามผลการเรียน นำผลการรายงานการใช้หลักสูตร รายงานการใช้สื่อ นวัตกรรม และการประเมินผลการเรียนการสอนมาสรุปผล ปรับปรุง พัฒนา ตามแผนนิเทศภายใน และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษาในการพัฒนา การจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาต่อไป 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน มีการแบ่งกลุ่มการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน กลุ่มบริหารงานวิชาการโดยฝ่ายวิชาการจะรับผิดชอบงานด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อการศึกษาการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ การนิเทศการศึกษา การแนะแนวการศึกษา การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคลโรงเรียนบ้านรักแผ่นดินมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา มีแผนการสรรหาการพัฒนาความรู้ ทักษะและคุณลักษณะของบุคคลให้เหมาะสม กลุ่มบริหารงานงบประมาณโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน ได้ดำเนินงานตามระบบจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการ ซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีรายงานการใช้เงินงบประมาณ การจัดทำหลักฐานการใช้จ่ายเงินที่ถูกต้องโปร่งใส เป็นปัจจุบัน ตรวจสอบได้ มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุ จัดทำทะเบียนคุมพัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบภายในโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบภายในที่เป็นปัจจุบัน และผ่านการตรวจสอบจากหน่วยการต้นสังกัดคือหน่วยตรวจสอบภายใน กลุ่มงานบริหารทั่วไป โดยได้บริหารจัดการพัฒนาระบบบริหารงานของกลุ่มบริหารทั่วไปให้มีประสิทธิภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมกำหนดนโยบาย วางแผนงาน โครงการกิจกรรมของกลุ่มบริหารงานทั่วไปควบคุมดูแลงานของกลุ่มบริหารงานทั่วไปให้เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษาพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และมีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล 3. ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านรักแผ่นดินมีนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน เป็นเพราะนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าม้ง ทางโรงเรียนจึงได้นำวิถีชีวิต ภูมิปัญญาชนเผ่า ผ้าปักมาพัฒนาทักษะอาชีพเป็นผลิตภัณฑ์จัดจำหน่าย มีหน้าร้านร้านมองลอง และมองลองคาเฟ่ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมและเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน สามารถต่อยอดเป็นอาชีพ จนประสบผลสำเร็จ ส่งผลทำให้ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมตามโครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ได้แก่ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และกิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง และเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต 4 เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประกวดแข่งขันในระดับภาคเหนือ One School One Soft Power วิถีหัตถกรรม สืบสานผ้าปักชนเผ่าม้ง โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนเป็นพื้นที่สูง ติดชายแดนไทยลาว ประชากรเป็นชาติพันธุ์เผ่าม้ง มีวัฒนธรรมวิถีชีวิตเป็นเอกลักษณ์ ทางโรงเรียนส่งเสริมทักษะอาชีพด้านการปักผ้าให้กับนักเรียน โดยการนำปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ความชำนาญในการปักมาให้ความรู้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการผลิตชิ้นงาน และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ Shopee และหน้าร้านมองลอง ทำให้มีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการประกอบธุรกิจในอนาคตได้ จึงเกิดเป็น One School One Soft Power วิถีหัตถกรรม สืบสานผ้าปักชนเผ่าม้งสาขา ศิลปะและการออกแบบ เป็นการออกแบบลายปักม้งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะบนผืนผ้าที่สะท้อนวิถีชนเผ่าม้ง เรื่องราวทางวัฒนธรรมของชนเผ่าม้ง ลวดลายการปักผ้าที่ถูกสร้างสรรค์มาจากจินตนาการของสิ่งแวดล้อมรอบตัว ที่ได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องเล่าและแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชนเผ่าม้ง ผ่านศิลปงานปักบนผืนผ้า บอกเล่าถึงความเป็นอยู่ในวิถีชีวิต การประกอบอาชีพ และวัฒนธรรม โดยใช้เทคนิคการปักลวดลายแบบทึบ โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน ได้นำเทคนิคการปักผ้าลวดลายวิถีชีวิตชนเผ่าม้งมาสร้างสรรค์แบรนด์มองลอง ด้วยความตั้งใจจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้แก่ ปลอกหมอนอิง กระเป๋าหูไขว้ ย่ามเล็ก ย่ามใหญ่และตะกร้าผ้า จากฝีมือนักเรียนให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจและน่าประทับใจ